เพื่อนๆจ๋าช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้หนูจีนกับพี่จาด้วยนะจ๊ะ หนูจีนกับหนูจา ตอน กีฬาสีโรงเรียน เช้านี้ที่สนามของโรงเรียนมีสีสันและคึกคัก เต็มไปด้วยนักเรียนทุกๆระดับชั้นเรียนที่ใส่เสื้อสีแตกต่างกัน เพื่อบ่งบอกว่าแต่ละคนอยู่ประจำสีอะไรกันบ้าง งานกีฬาสีของโรงเรียนจะถูกจัดขึ้นในทุกๆปี โชคดีนะวันนี้เมฆเยอะเลย ป่านพูดพร้อมหันไปกวักมือเรียกก้าว วันนี้รอบชิงเลยนะ เคพูดพร้อมบิดตัวยืดเส้นยืดสายไปมาซ้ายขวา ขอให้ได้เหรียญทองเลยนะ หนูจีนพูดให้กำลังใจเค เคพยักหน้าให้หนูจีนด้วยความมั่นใจ หลังจากเดินขบวนเสร็จ ครูใหญ่ก็ได้กล่าวให้โอวาทเด็กๆทุกคนว่า งานกีฬาสีนั้นถูกจัดขึ้นมาเพื่อให้เด็กๆรู้จักแบ่งเวลาได้ออกกำลังกายเพื่อที่จะได้มีสุขภาพแข็งแรง ให้รู้จักการทำงานเป็นทีม เกิดความสัมพันธ์อันดีกันกับเพื่อนร่วมทีมและรู้จักเสียสละ อดทนที่จะฝึกซ้อม รู้จักยอมรับความพ่ายแพ้ และเมื่อชนะก็ต้องรู้จักแบ่งปัน มีน้ำใจนักกีฬา เมื่อครูกล่าวจบการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในกีฬาสีต่างๆ ก็เริ่มต้นขึ้น เคสู้สู้เคสู้ตายเคไว้ลายสู้ตายสู้สู้
เคสู้สู้เคสู้ตายเคไว้ลายสู้ตายสู้สู้
เคสู้สู้ เคสู้ตาย เคไว้ลายสู้ตายสู้สู้ เคสู้สู้ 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 เสียงหนูจีน หนูจา ป่านและก้าวร้องเพลงเชียร์เคอย่างสุดเสียง 3 2 1 ไป หลังจากสิ้นเสียงเคก็ออกตัววิ่งอย่างสุดชีวิต เควิ่งจนไม่ได้ยินเสียงเชียร์รอบข้าง เครู้แค่เพียงว่าต้องวิ่งไปให้ถึงเส้นชัยให้เร็วที่สุด สายตาของเคจับจ้องไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่น เส้นชัยอยู่อีกไม่ไกล ตอนนี้หูของเคแทบไม่ได้ยินเสียงใดๆเสียงดังขึ้นพร้อมแรงกระแทกทำให้เคสะดุดล้มกลิ้งลงไปกับพื้น พอเคตั้งสติได้ก็มองเห็นเพื่อนที่ร่วมวิ่งกับเขาอยู่นอนสลบ เครีบวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนที่นอนไม่ได้สติอย่างรวดเร็ว กองเชียร์เริ่มเปลี่ยนมาเป็นไทยมุง เคพยายามจะประคองเพื่อนขึ้นมาในขณะที่ครูหลายคนก็รีบเข้ามาช่วยอุ้มเพื่อนที่นอนหมดสติไปยังห้องพยาบาลของโรงเรียน เครีบตามไปอย่างเป็นห่วงทำให้หนูจีนหนูจา ป่านและก้าวเองก็เดินตามเคไปอย่างเป็นห่วงเช่นกัน เคนายเป็นอะไรมากไหมอ่ะนายเดินขากระเพกกระเพกเลยนะเดินช้าๆหน่อยสิ ก้าวพูดไปเดินไปอย่างห่วงเค แต่เคก็ยังคงเดินมุ่งหน้าตามครูและเพื่อนที่หมดสติไปยังที่ห้องพยาบาล ไม่นานเพื่อนก็ได้สติขึ้นมา สอบถามไปก็ได้ความว่า เมื่อเช้าเขารีบจนไม่ได้กินอาหารเช้าจึงทำให้ไม่มีแรง เคเองรู้สึกโล่งใจที่เพื่อนไม่เป็นอะไรมาก ไม่นานเคเองก็เริ่มรู้สึกปวดเท้าตัวเองขึ้นมา พยาบาลตรวจอาการและปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้เค และบอกว่าเคไม่สามารถลงแข่งต่อไปได้ เพื่อนๆรู้ว่าเคเสียใจมากเพราะนี่เป็นกีฬาแรกที่เคยอมลงเล่น และเป็นกีฬาแรกที่เคมีความหวังว่าเขาจะได้รับเหรียญทอง พระอาทิตย์คล้อยต่ำลง พิธีปิดกีฬาสีกำลังจะจบลง ครูใหญ่ประกาศรางวัลชนะเลิศให้นักกีฬาทุกๆประเภทออกมารับรางวัลพร้อมเสียงปรบมือ ครูขอปิดการแข่งขันในปีนี้ด้วยรางวัลน้ำใจนักกีฬายอดเยี่ยม ได้แก่ ครูประกาศชื่อของเคด้วยน้ำเสียงที่ภาคภูมิใจ เคตกใจกับรางวัลนี้จนทำอะไรไม่ถูก ก้าวและป่านช่วยกันพยุงเคขึ้นไปรับรางวัล เกือบจะวิ่งถึงเส้นชัยแล้วนะ นี่คือรางวัลชนะเลิศ ที่ครูและครูทุกคนในโรงเรียนอยากจะมอบให้เด็กที่มีน้ำใจอย่างเธอ เครับรางวัลเป็นประกาศนียบัตรจากครูใหญ่ด้วยความชื่นใจ ชื่นใจที่ตนเองได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เสียงปรบมือจากเพื่อนๆในสนามดังกึกก้องยิ่งกว่ารางวัลแห่งชัยชนะไหนๆ ถึงแม้เคจะไม่ได้รับเหรียญทองแต่เคได้เข้าไปอยู่ในใจเพื่อนๆและครูทุกคนในโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว